การวิชาการเกษตรส่งมอบ โอ อาร์ Code ให้กับเครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรี ยกระดับการผลิตมังคุดสู่มาตรฐานคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค สามารถตรวจสอบย้อนกลับจากต้นทางการผลิตค่ะ เช้าวันนี้ที่สำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรที่ หก พืชสวนพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีต้อนรับพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะที่เดินทางมาติดตามการพัฒนาผลไม้คุณภาพของจังหวัดจันทบุรี เพื่อการส่งออก รับทราบปัญหาอุปสรรคของเกษตรกรชาวสวนโดยมีนายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนายดิเรกตนพยอม รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการกล่าวเปิดงาน และส่งมอบ โอ อาร์ Code ในการตรวจสอบย้อนกลับเพื่อยกระดับการผลิตมังคุดของเครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรีสำหรับการส่งออก ท่ามกลางกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สืบเนื่องจากอดีตที่ผ่านมา เครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรี เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ได้รับการปรับปรุงคุณภาพมังคุดของจังหวัดจันทบุรีจำนวน สิบสอง กลุ่ม มีสมาชิกทั้งสิ้น หกสิบ คนโดยแต่ละรายได้รับรองระบบการจัดการคุณภาพพืชเกษตรที่เหมาะสมจากกรมวิชาการเกษตร ทั้งนี้พื้นที่ปลูกมังคุดในจังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่การผลิตครอบคลุม ห้า อำเภอในจังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่การผลิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สามารถผลิตมังคุดคุณภาพเพื่อการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตันกรมวิชาการเกษตร โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และสถาบันวิจัยพืชสวน จึงได้ดำเนินการโครงการสร้างฐานข้อมูลเครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรี สำหรับการส่งออก ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมังคุดของกลุ่มเครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรี ที่สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นทาง จากสวนของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีซึ่งจะมีรายละเอียดสถานที่สวนของสมาชิกทุกราย โดยใช้เครื่องมือตรวจสอบ จี พี เอส และยังมีเว็บเพจ เผยแพร่ข้อมูลของกลุ่มเครือข่ายมังคุดจังหวัดจันทบุรี ทั้งการสร้างรหัส โอ อาร์ Code สำหรับการตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตมังคุดได้อย่างรวดเร็ว และสร้างประโยชน์ทางการค้าและการส่งออกมังคุด ในฤดูการผลิตมังคุดของจังหวัดจันทบุรี ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ